วิธีเลี้ยงไก่ไข่อย่างง่ายนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือเรื่องของโรงเรือนนะครับ ก็ต้องทำโรงเรือนก่อนนะครับ เราอาจจะหาไม้ยูคานะครับ ซึ่งมีขายราคาถูกๆนะครับ ไม่แพงไม้ไผ่ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเสาไม้หรือว่าเสาปูนที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เอามาทำนะครับ แล้วก็มุงหลังคาอาจจะเป็นหลังคาหญ้าคานะครับ เป็นสังกะสีหรือกระเบื้องก็ได้นะครับ เน้นว่าเป็นวัสดุที่เรามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับ เรามีโรงเรือนแล้วเนี่ยเราก็ต้องกันนะครับ กั้นสักนิดนึงทางด้านล่างของโรงเรือนนะครับ กั้นตรงพื้นนะฮะอาจจะมีอิฐบล็อกสัก2ก้อนนะครับ ก่อกันสุนัขคุ้ยเข้าไปนะครับ หรือว่าแมลงพวกงูเข้าไปนะครับ แล้วก็มีตาข่ายนะครับ ป้องกันนกเข้าไปนะครับ หรือว่าจะมีตัวที่เป็นมุ้งนะครับ กันยุงสำหรับกลางคืนนะครับ ไก่ไข่ กันยุงนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก3นะครับอย่าลืมเลยนะครับ เมื่อนำไก่ไข่มาเลี้ยงนะครับ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยไก่มันอายุประมาณ 16 สัปดาห์นะครับ และมันจะเริ่มให้ไข่อยู่ประมาณสัปดาห์ที่ 20 ถึง 22 นะครับ ก่อนที่จะให้ไข่เนี่ยสำคัญเลยต้องถ่ายพยาธินะครับ อย่าลืมถ่ายพยาธิแล้วก็วัคซีนที่สำคัญคือวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับ ต้องทำทุกๆ 5 สัปดาห์ หาซื้อได้ที่ ปศุสัตว์จังหวัดนะครับปศุสัตว์อำเภอสามารถไปจับจองได้นะครับ วัคซีนสำคัญมากเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายพยาธิก่อนที่มันจะไข่นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยไปถ่ายตอนที่มันไข่เนี่ยมันอาจจะทำให้รสชาติของไข่ผิดเพี้ยนไปได้นะครับ แล้วก็ทำให้ไก่มันอาจจะหยุดไข่เลยก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่4ครับเรื่องของการเก็บไข่นะครับ ถ้าเราเลี้ยงแบบไม่เยอะเลี้ยงน้อยๆอย่างเงี้ยครับแนะนำให้เก็บไข่วันละ2ครั้งนะครับ ไก่จะเริ่มไข่จน ครบเนี่ยอยู่ประมาณสัก9 โมง 10 โมงก็เริ่มไข่จนครบแล้วนะครับ แล้วก็มีไก่บางส่วนที่จะไข่ตอนบ่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือเก็บไข่ 2 ครั้งนะครับ ช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะส่วนข้อที่5นะครับถ้าบริเวณเราใกล้เคียงเนี่ยมีสุนัขหรือว่ามีงูเยอะ หรือว่ามีตัวเงินตัวทองเยอะเนี่ยการทำรั้วที่มั่นคงแน่นหนาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับ เพราะว่าบางทีเราเผลอนะครับหมาอาจจะเข้าไปกัดไก่เราหมดนะครับเหมือนที่เห็นข้อมูลในโลกออนไลน์เยอะมากเลยนะครับหมาเข้าไปกัดไก่ตายเป็นร้อยตัวเลยนะครับหมามันจะกัดวางกัดวางมันได้กัดกินนะฮะแล้วก็พวกตัวเงินตัวทองนะครับอาจจะเข้าไปทำให้ไก่เราตกใจได้ งูเหลือมเนี่ยครับสำคัญเข้าไปกินไก่ได้เลยนะฮะและนี่ก็คือ 5 ข้อนะครับสำหรับการเลี้ยงไก่ไข่แบบง่ายที่เอามาแนะนำกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่องของไก่เรื่องของไข่นะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่องราชาไข่ไก่นะครับ ผมพ่อเลี้ยงนะครับยินดีครับ